โอเคมีคนขอเพลงนี้มานะขอเวลาลืมได้ครับเดี๋ยวจะจัดให้ ขอเวลาลืมใช่ไหมรอแป๊บหนึ่งดังดูใน
โอ้โหหลุดอีกแล้ว
YouTube เลย
ไปวิ่งมาวิ่งมา
อันไหนวะ ไอ้เหี้ยกูจะร้องได้ไหมเนี่ย คนขอมาเยอะนะครับ user นะ
ไอ้เหี้ยกูโดดแม่งไม่ตาย
เสียงใจยังคงวนเวียนเรียกเธอซ้ำๆจากวันนั้น <coughs> ยังคิดถึง และยังห่วงห่วงใยเธอเรื่อยมา จากวันนั้นที่เธอจากไกล จากคนรักก็กลายเป็นเลิกลาฝากแต่แพ้ ให้ฉันต้องทนปวดใจ ก็ชีวิต ทั้งชีวิตมีแต่เธออยู่เรื่อยมาจะเหนื่อยจะร้อนลืมตาตื่นมาก็มีแต่เธอ เอาที่กูเอาที่กู แค่ขอเวลาสักพักให้ลืมความรักมันไม่ง่าย คนทั้งคน ใจทั้งใจ สมองมันเลือนช้าเป็นครึ่งชีวิตที่เราได้ใช้ร่วมกันมาหา ช่วงเวลาที่เคยให้กันภาพฝันที่ฉัน ลืมไม่ไหว ไอ้เหี้ยเคยร้องครั้งแรก คนเคยรัก ผูกพันกันมาตลอดเวลาทุกการกระทำตอกย้ำ มีเธอเสมอ โอ้ขออภัยนะเป็นครั้งแรกเลยที่ร้องอ่ะยังไม่ได้ฟังต้นฉบับเลยอ่ะ ขอโทษจริงไอ้เหี้ยอายไว้สัตว์ร้องผิด ไอ้เหี้ยคือแบบไม่เคยร้องเลยอ่ะ user ไม่เคยร้องจริงๆเป็นครั้งแรกเลยนะ ทั้งชีวิตมีแต่เธออยู่เรื่อยมาฉันเหนื่อยจะร้อนลืมตาตื่นมาก็มีแต่เธอ แค่ขอเวลาสักพักให้ลืมความรักมันไม่ง่าย คนทั้งคนใจทั้งใจ สมองมันลืมช้าตั้งครึ่งชีวิตที่เราได้ใช้ร่วมกันมา ช่วงเวลาที่เคยให้กัน ให้ลืม แค่ขอเวลาโอ้ยไปกินน้ำหนึ่งไม่ไหวอะเจ็บคอมากเลย คนทั้งคนใจทั้งใจ สมองมันลืมช้าอีกครึ่งชีวิตที่เราได้ใช้ร่วมกันมา เรื่องเวลาที่เคยให้กันภาพฝัน ฉันลืมไม่ไหว ไอ้เหี้ยครั้งแรกเลยสัตว์เขินว่ะช่วงเวลาที่เคยให้ กัน คำว่ารักที่เธอให้ฉันฉันลืมไม่ไหว โอ้เจ็บคอมากเลยอ่ะ user เอานะผมเอาเพลงอื่นอีกอะ
コミュニケーション。